คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการป่าวประกาศนะครับในเรื่องของพลังงานของการกระทำหลายๆอย่างเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของเงินที่กำลังไหลเวียนเข้ามานะครับมันเริ่มมีพลังงานส่งสัญญาณบางอย่างนะเกี่ยวกับพลังงานของจักรวาลที่จะหนุนนำให้คุณเนี่ยมีการเงินเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของช่องทางต่างๆในเรื่องของพลังงานที่คุณต้องเริ่มจากความคิดของคุณนะครับเริ่มที่จะต้องสร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณให้เป็นเรื่องการส่งเสริมพลังงานด้านการเงินส่งเสริมในเรื่องของสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อคุณคิดบวกมากขึ้นนะแล้วก็ลบพลังงานลบๆออกไปนะเพื่อจะดึงดูดพลังงานดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรดูซิค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของ hardship นะเป็นเรื่องของการที่มันถูกผูกมัดนะครับในเรื่องของ การจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยมันมีเรื่องของหนี้สินเรื่องของงานเงินต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆมันค่อนข้างจะหมุนเวียนสับสนวุ่นวายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าหนี้สินมีไหมดูซิ นะครับเนี่ยหนี้สินเนี่ยมันมีเรื่องของการที่ต้องจัดการนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของหนี้สินที่มันเริ่มมีสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นนะมันมีการที่จะเริ่มที่จะอยากไปแบบทำสิ่งนู้นทำสิ่งนี้จึงไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นอันนี้ต้องระวังเหมือนกันเนาะไพ่ขึ้นว่ามันอยากที่จะหาโอกาสมันเลยเกิดการไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นซึ่งเรื่องของค่าใช้จ่ายของตัวคุณเนี่ยมันยังรัดตัวอยู่เลยนะแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินให้มันลงตัวให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับเงินเก็บล่ะเงินเก็บไปขึ้นในเรื่องของ การที่มันเริ่มที่จะแบบอยากเก็บแหละแต่มันยังเก็บไม่ได้นะมันยังต้องทำสิ่งนั้นยังต้องทำสิ่งนี้อยากที่จะลงทุนอยากที่ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับลงทุนล่ะดีไหมดูซิไพ่ขึ้นเป็น company เนี่ยหมายถึงบริษัทนะแล้วเนี่ยในเรื่องการลงทุนในหุ้นช่วงนี้ถามว่าได้ไหม จริงๆแล้วสิ่งที่คุณคิดเนี่ยตลอดมาทั้ง3ใบเนี่ยคือไพ่ขึ้นไปในแนวในเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของการ กระทำต่างๆแต่ก็อยู่ในฐานของการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าคิดแล้วทำได้เลยนะเรื่องของการลงทุนต่างๆไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาผลลัพธ์ไม่ดีซึ่งถามว่าในไพ่ขึ้นเนี่ยแนวโน้มดีนะครับแนวโน้มเรื่องของการที่ได้ไปเจอการที่จะไปลงทุนแล้วมันเกิดผลกำไรมากขึ้นในสิ่งที่คุณไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ยแต่ก็ต้องอยู่ในฐานความพอดีแล้วก็ไม่ไป เบียดเบียนนะเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องของชีวิตปัจจุบันทุนต่างๆมันก็ต้องมีการที่จะต้อง balance ให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวการเงินมันก็จะแย่ได้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นว่าให้ใช้ความคิดเป็นกลางเห็นไหมใช้ความคิดเป็นกลางแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นและเกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของการเงินนะครับ เราไปเรื่องของช่องทางการเงินนะครับดูซิว่าช่องทางการเงินเป็นอย่างไรนะครับดูซิ ช่องทางการเงินนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของหมอรักษานะครับคือช่องทางเนี่ยมันมากับ ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะครับความรู้ความสามารถที่คุณรู้เฉพาะนะครับเป็นเรื่องของความคิดที่คุณเอาความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยออกมาใช้นะครับในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ในเรื่องของการเอาความรู้ความสามารถของตัวคุณไปหางานเสริมงานพิเศษที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสี่ยงทาย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูโชคลาภมีไหมนะแต่ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสี่ยงทายนะมันก็จะมีโอกาสนะในเรื่องของเงินที่มันเพิ่มขึ้นแต่นี้ก็ไม่ค่อยแนะนำมากนะครับก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของการเสี่ยงทายมันก็เป็นเหมือนแบบ 50-50 บางทีก็มันก็ไม่ได้มีได้ทุกคนเนาะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเล่นเกม เป็นในเรื่องของการที่ อาจจะแคสเกมก็ได้นะหรือการที่คุณเล่นเกมเก่งๆเนี่ยก็ลงใน YouTube นะลงใน สื่อออนไลน์ต่างๆหรือเล่นให้คนอื่นเห็นต่างๆเนี่ยก็จะเป็นงานเสริมงานพิเศษแล้วก็หาเงินกับการที่คุณเนี่ยทำในสิ่งที่คุณชอบนะทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็ คนที่ชอบเหมือนคุณคนที่รักในสิ่งที่เป็นการเล่นเกมเหมือนกับคุณเนี่ยก็จะทำให้มันเสริมในเรื่องการเงินตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูดีกว่านะ ไพ่ขึ้นเป็นการเสี่ยงทายนะโชคลาภช่วงนี้มีไหมดูซิเดี๋ยวจะรู้ว่ามันจะไปด้วยกันได้หรือเปล่านะครับปั๊บ โชคลาภนะครับไพ่ขึ้นเป็น นางสุวสวัตตีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นทศกัณฐ์ชิงกรุงนะครับไพ่ขึ้นเป็นพิสูจน์ความเป็นพ่อ เรื่องโชคลาภเนี่ยถามว่ามีไหมเนี่ย มันก็มีความโดดเด่นนะมีความโดดเด่นในเรื่องโชคลาภแต่มันเป็นเรื่องของการที่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเรื่องของโชคลาภซึ่งในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นโชคลาภเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องสติปัญญานะครับขึ้นในเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองมากกว่านะครับเรื่องของการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเนี่ยมันก็พอมีบ้างแต่ก็ไม่ได้มีเยอะแยะขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าเพราะไพ่ขึ้นเป็น ท้าวเวสสุวรรณชิงเป็นเรื่องของทศกัณฐ์ชิงกรุงเนี่ยนะไปชิงกรุงเจอกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือเป็นเรื่องของการกระทำที่เกิดขึ้นจากงานนะครับในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นเรื่องของเสน่ห์ ดึงดูดผู้คนนะดึงดูดในเรื่องของงานที่มันจะมีเข้ามามากกว่านะครับแล้วเนี่ยการใช้คำพูดทั้งหมดทั้งมวลนะเราจึงดึงดูดคนเป็นโชคที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือตัวคุณนะครับก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่ดีอีกหนึ่งอย่างมันเป็นเรื่องโชคอีกหนึ่งอย่างที่คุณเองก็อย่าไปเรื่องของการเล่นหวยจนเกินไปกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ8ดาบนะครับสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำในเรื่องของการใช้การเงินนะการใช้เงินต่างๆนั้นต้องมีความรอบคอบต้องมีความระวังเดี๋ยวมันจะใช้ไปตามใจนะครับใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นเยอะจนเกินไปนะมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องมีการควบคุมนะควบคุมการเงินของตัวคุณเองนะอย่าใช้เงินตามกิเลสนะอย่าใช้เงินตามใจนะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆหรือว่าการที่คุณไม่มีความพอดีเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับอย่างต่อมาไปขึ้นในเรื่องของ judgment นะครับเป็นเรื่องของการที่มันก็ต้อง ดูในเรื่องของการจัดการนะดูในเรื่องของการปรับนะบางทีบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีการวางแผนอะไรไว้แล้วบางครั้งมันก็มีความผิดพลาดได้นะครับมันก็ต้องมีการมาไตร่ตรองนะมาดูให้ดีในเรื่องของรายจ่ายต่างๆมันจะได้ไม่เกิดผลที่มัน เกิดผลเสียในเรื่องของการเงินต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆคิดนะในเรื่องของการเงินการจัดการต่างๆมันต้องเกิดจากการศึกษาไม่ใช่แค่ความคิดอย่างเดียวแต่ก็ต้องเกิดจากการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในการบริหารจัดการการเงินแล้วก็เริ่มต้นทำให้มันดีที่สุดนะครับให้เป็นการเริ่มต้นที่จะ จัดการแก้ไขเรื่องของการเงินให้มันเรียบร้อยให้มันดีที่สุดจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเมื่อไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพรานบุญนะครับถ้าใครเป็นสายเกี่ยวกับโนรานะใครที่มี ความศรัทธานะครับหรือเป็นคนที่ อยู่ทางภาคใต้นะครับก็สามารถที่จะขอพรนะครับกับโนราพรานบุญได้เลยนะเพื่อจะหนุนนำนะครับให้คุณนะเกิดความสำเร็จความปังในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับหรือการไหว้ครูบาอาจารย์นะครับการไหว้ครูบาอาจารย์ก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ย มีความสำเร็จมากขึ้นหรือเป็นพ่อแก่ฤาษีก็ได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของไสสิงเอียะนะครับก็เป็นพลังงานของการส่งเสริมนะความรุ่งโรจน์นะครับเรื่องความมั่งคั่งความร่ำรวยเงินทองนะเราสามารถจะไปขอพรกับเทพไสสิงเอียะได้นะครับเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความก้าวหน้านะครับแล้วก็ความปังในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะตรงที่จะให้คุณเกิดความสำเร็จนะครับต่อมาไพ่ขึ้นจมดิ่งเป็นเรื่องความคิดนะที่จะต้องปรับจิตปรับใจให้ดีอย่าไปคิดลบจนเกินไปเพื่อดึงดูดในเรื่องของการเงินที่จะสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้นะครับเนี่ยไพ่ขึ้นว่าจมดิ่งแล้วมันจะผูกมัดตัวเองเกิดแต่ความกลัวนะเกิดแต่ความที่เราไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่กล้าที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะก็จะไม่สามารถจะไปแก้ไขเรื่องของการเงินอะไรได้เลยเพราะมันอยู่ในแต่แบบความกลัวจนเกินไปนะครับไพ่ บุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของการกวาดลานวัดนะครับแล้วก็การทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะการที่คุณนำสาธารณประโยชน์นะครับการไปทำบุญนะไปใส่บาตรไปทำบุญที่วัดหรือไปกวาดลานวัดเนี่ยก็จะหนุนนำนะได้บุญได้กุศลอยู่แล้วแล้วก็อุทิศบุญนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาให้กับตัวคุณเองให้ดียิ่งขึ้นนะเรื่องต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตของตัวคุณเนี่ยก็จะคลี่คลายแล้วก็ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เลขมงคลนะครับเลขที่จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินของตัวคุณดูสิเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลข2นะครับ เลข6แล้วก็เลข2ถือว่าเป็นเลขส่งเสริมนะครับในเรื่องของ การเงินของตัวคุณนะครับเลข6หมายถึงความสุขอยู่แล้วเลข2หมายถึงความ ที่มันเป็นเรื่องของเสน่ห์นะครับส่งเสริมในเรื่องของการเงินที่จะหนุนนำนะครับพลังงานที่จะดึงดูดคนที่จะนำเงินมาให้ตัวคุณมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะช่วยได้นะถ้าคุณเอาเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้แล้วจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ